สวัสดีครับอยู่กับหกล้อดั้ม Green ครับได้เวลาเข้าบ้านแล้ว โอ้ เราออกไปหากิน อ่าหลายวันนะ วันนี้ก็ได้เวลาเข้าบ้านแล้วครับดูครับ ดูสภาพ สภาพดูไม่ได้เลยอ่ะ อ่ารถอันนี้ก็มาละ เดี๋ยวเอาเทรลเลอร์ลงก่อนครับ ตามด้วยรถไถ ถอยมาเลย โอ้ ผู้ชำนาญการ เฮ้ยเดี๋ยวแซมให้ไอ้นี่ถอยมาก่อน ถอยมาถอยมา บ่ อ่ะ ลงมา เปิดกระจกหน่อย เปิดกระจกหน่อย เออ เดี๋ยวต้องเอาขี้ดินออกก่อนครับ ติดแท็กเต็มเลย อันนี้แซมวิ่งลงเองเลยครับ เบาเบา อ่าปลอดภัย เฮ้ยคิดตังค์เลยว่าได้เท่าไหร่ เดี๋ยวจะโอนให้ ต้องให้คิดเองครับเราไม่คิดให้หรอก แม็ก สายดัน วันนี้สิ้นเดือนพอดีครับ วันที่สามสิบเอ็ด แม็กเอาไอ้ไอ้อันนั้นหนุนล้อหน่อย ไม้ แซมแอบแอบนี่ก่อน เดี๋ยวต้องเอาดินออกอ่ะไปฝั่งนู้นก็ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้ให้ช่างมาทำอันนี้ให้ พรุ่งนี้ให้ช่างมาทำอันนี้ให้ ต้องเอาออก แอบไปฝั่งนู้นก่อนเอารถไถลงก่อน
นี่จอนี่ละ
รถไถลงนี่นะ มันถอยมาได้ไหมล่ะ ไปเอาดินออกก่อนฝั่งนู้นอ่ะ
มันก็ต้องเอาเส้นเลยเยอะออกคือเขา
เนี่ยโกยอันนั้นให้เขาก่อน มาก็เยอะเว้ย ตรงนี้เราจะให้ช่างมาเปลี่ยนซีลให้ครับซีลเอว อันนี้ลูกรังนะ เอ่อเราจะหยุดพักประมาณ สองสามวันกันครับเพราะว่า ดูฝนฟ้า ไม่เต็มใจเลยครับ น่าจะ หยุดยาวก็ได้ เดี๋ยวดูก่อนดูเหตุการณ์กันครับ พอแล้วไม่ต้องเดินย้ำดอก ถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยครับ แซมเดินไปฝั่งนู้นเอาดินออกก่อน เอาดินออกฝั่งนู้นเดี๋ยวให้ช่างเขาทำตรงนี้ อันนี้ที่ลงรถไถครับ